คืออีหลีแต่คือไข่เน่าอีหลีนี่ คือไข่เน่าอีหลีนี่ อีหลี
ไข่ดาวที่เป็นดารา
ฮะ
ไข่เน่าที่เป็นดารา
เออ
เอ้า
อ่า
ล้างผัก
โอ้มาล้างถอกล้างถั่วอีกโห
เนาะ คนเขาจักขวบไผสิคือเจ้า
โอ้บัดอยู่เพื่อนหนนะ
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
พอใส่หนึ่งเข่ากันเอาเถอะอันนั้น
อันนั้นมื้อมื้อกันทางให้พอเฮ็ดเนาะ
โอ้ล้างผอกล้างพักอีกได้ปกติบ่ได้เฮ็ดหยังดอกอันนี้บ่ได้เฮ็ดหยัง
เมื่อกี้หากระตังเข้าครัวแล้ว
ตำข้าวคั่วอีกโอ้ตอแหล
โดยได้สีมือ
หุ่นซอยผอกซอยพักอีกคือขนาด
โอ้ตุเกลือมาที่เฮ็ดมึงกินซะ
บ่บ่เขาบ่เคยกินกับเจ้าโซ โอ้จังพอแล้ว ขึ้นไปเทิงไปเดี๋ยวสิล้างเองเองดอกไป
สวัสดีครับ ผมแบก
สวัสดีครับท่านผู้ชมผมแบกือ คือตอนนี้ผมก็เดินทางมาฮอดเวียงแล้วนะท่านผู้ชมคือตอนนี้ผมก็อยู่หนองมันเป็นหนองผู้สาวโสภณา ที่โสภณาเขาไลฟ์สดเห็นบ่โสภณาไลฟ์สดจะมีผู้สาวน้อยๆอยู่บนนั้น อยู่ในไลฟ์สดอ่าในช่องโสภณา วันนี้ผมก็เลยอ่ามามาเบิ่งว่ามันจะงามสมจริงบ่โสภณากับแบบ โคตรตอแหลนะท่านผู้ชม แบบมาเห็ดเกาะเห็ดกินซอยแม่เขา กระแดะปกติบนเห็ดแบะอีสังดอกอันนี้คือคือนี่เห็ดเกาะเห็ดกินนี่พรุ่งนี้ก็จะถ่าย เอ็ม วี อยู่นี่อืมปกติบอลอื่นถ่ายก็บ่อึดแต่ว่าเลือกมาถ่ายบนนี้นั่นว่ามักลูกสาวเขา เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเบิ่งนะว่ามัน แจ่มสำไหนแต่ว่าตามที่เห็นก็แจ่มได้แหละแจ่มบ่ ฮะ
แบบว่าเลี้ยวทางไกลก็ยังแบบว่าทะลุแมสเลย
ทะลุแมททะลุยันไปใส่แมทนะเมื่อกี้นี่ เดี๋ยวเราสิพาทุกคนไปเบิ่งนะท่านผู้ชมโอ้โสภณาเห็ดตอแหลได้เห็ดกินนะ เห็ดกินตอแหล นัดดาวก็จูจีทำอิดขิดทำอิดอาจจิ้นจิ้นนัดดาวกับกูดเนาะแต่ว่าบ่ได้บ่แพ้บักป๋อมบักป๋อมหยาดไปก่อนสุดท้ายนัดดาวมาขบกับบิ๊กป๋อม อ้ายมักเขาตอนใด เอ้า โอ้เป็นขู่เป็นขู่กันอยู่เนาะ โอ้พี่หลุยสบายดี สบายดีจ้า โอ้โสมารีมาสิงอยู่นี่ดอกโสพนา
เป็นตัวจริงแล้ว
โอ้ล่างถอกล่างถั่วอีก
จริงจริง
สบายดีจ้า
ล้างผัก
โอ้มาล้างถอกล้างถั่วอีกโห
เนาะ คนเขาจักขวบไผสิคือเจ้า
โอ้บัดอยู่เพื่อนหนนะ
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
พอใส่หนึ่งเข่ากันเอาเถอะอันนั้น
อันนั้นมื้อมื้อกันทางให้พอเฮ็ดเนาะ
โอ้ล้างผอกล้างพักอีกได้ปกติบ่ได้เฮ็ดหยังดอกอันนี้บ่ได้เฮ็ดหยัง
เมื่อกี้หากระตังเข้าครัวแล้ว
ตำข้าวคั่วอีกโอ้ตอแหล
โดยได้สีมือ
หุ่นซอยผอกซอยพักอีกคือขนาด
โอ้ตุเกลือมาที่เฮ็ดมึงกินซะ
บ่บ่เขาบ่เคยกินกับเจ้าโซ โอ้จังพอแล้ว ขึ้นไปเทิงไปเดี๋ยวสิล้างเองเองดอกไป
โอ้ยจะอยากล้างพัก
โอ้อีหยังก่อนนี่ก้อยเป็ด
ลาบเป็ดโดย
ลาบเป็ด
โดย
เป็ดตัวบักโซมันเอารถตำมาหรอบ่
โดยนั่นนะ
แม่น่ะ
แม่นเหรอ หากว่า
อันนี้ต้มอันนี้เมนูต้ม
โอ้อยู่เทิงก็โอ้นั่งเป็นคู่อยู่เนาะ โอ้เท่จะประชากับบ่เมื่อนะอีหลีแฟนมาให้อยู่ในห้องแต่ละมื้อนะว่าไอ้เท่คือบ่มาไอ้เท่คือบ่มา
เฮ็ดจะได้
แผนมันแบบคักได้แบบว่าช่วงนั้นมันสิเมื่อมื้ออื่นมันบ่มันเฮ็ดที่แบบใส่ออกซีนอกแหละทางนี้เมื่อบ่ได้สิเมื่อมื้อใดก็เฮ็ดที่โอ้เขาว่าสบายเมื่อบ่ได้ตอแหลอีหลีบิ๊กนี่เดี๋ยวสิพาทุกคนขึ้นไปเทิงเนาะโอ้
อันใดอาสิปูให้อย่าบอกอาซื่อๆก็ได้
เดี๋ยวสิพาทุกคนขึ้นไปเทิง
ก็ได้มาออกออกมาเมื่อกี้นี่
โอ้ไผว่านั่งหันหลังนี่วะ
ไข่เน่า
เอาใครหน้าเอาไว้นี่โอ้พี่ลึกก็ดีเนาะเห็นบ่จูจีดูดีกันอีกอันนี้ก็บ่ยอมเมื่อนะนี่คลินิกเขาก็จะสิยึดแหละบ่เสียประตังเขาจักเทื่อโอ้บรรยากาศโคตรดีนะท่านผู้ชมเบิ่งบรรยากาศมันท่านผู้ชมโคตรงามแต่เสียดายคนอยู่นี่บ่มีคนงามมันก็อยากมันก็อยากบ่บ่อันนั้นปานใด
กำลังกายได้
มีแต่เน้นเบิ่งบรรยากาศกันนะท่านผู้ชมคนก็บ่ต้องเบิ่งอีสังดอก
เน้นคนรอก็ได้
หึเบิ่งทรงผมเนาะบ่ได้เว้าจังได๋ทรงผมพุ่นเนาะตัดผมศอกผมสั้นคือผู้ขี่นี่บ่ได้เว้าจังไดเว้าเท่
อ๋อ
อ๋อกันเลิกอยู่ในหนัง
ทางลุ่มกันเนาะกำลังเฮ็ดกินอยู่โอ้มันเป็นน้องอ้อมเด้อนะท่านผู้ชม
เพื่อบรรยากาศ
เอาถ่ายให้ไผเบิ่งเนาะ
ถ่ายบรรยากาศไว้ซื่อ
จะว่าถ่ายให้ไผเบิ่งโอ้ยนี่บ่โชว์ตัวจะเว้าหั่นนะว้าเอาให้ดอกเข้าไปใกล้อีกแล้วฮะเพราะมันเว้ามันเว้าเรื่องเจ้ามันด่า
แสงทางนี้ทางนี้มันหน้ามืดหน้ามืด
อันผู้นี้มัก Bigyai นี่บ่จะเว้าว่ามัก Bigyai ผู้นี้บ่
แม่นแม่นบ่ได้ละมักยังไงอ่า
ผู้นี้บ่ อีหลีนี่ใด
แม่นแม่น
อีหลีบ่
เอ้
อีหลีบ่
แม่แม่มึงเบิ่งแม่เนี่ย
บอกเอากันถ่ายคลิปเด้สิเป็นหยังก็พี่น้องกันเอง
อ่าแม่นพี่น้องแต่ก็สิมาเป็นน้องทางนี้แล้วนะ
อ่าเห็นบ่
อ่า
โอ้ยจังพอแล้วบ่มือเฮือนมือซานเนาะน้องก็เฮ็ด YouTube คือกันเนาะโอ้เออฝากแท้แหละฝากในอื่นก็ได้
สาวน้อยเวียงจันทน์
ฮะ
อลิสาสาวน้อยเวียงจันทน์
อานิสาสาวน้อยเวียงจันทน์เนาะเดี๋ยวเฮาสิเอาลงกล้องคลิปเลย
ก็ลงกองคลิป
ฮะ
ก็ลงกองคลิป
เอาปกติเขาเอาขึ้นเด้แต่ข่อยบ่อยากเฮ็ดคือคนอื่นเขาเอาลงอยู่กล้อง
อ๋อ กินข้าวกินข้าวโอ้
มามากินข้าวพี่น้อง
ท่านผู้ชมคือตอนนี้ก็ทำการกะเกียมเพื่อเฮ็ดประตูวิวาเนาะเพราะว่ามื้ออื่นเฮาสิมาแบบหรือว่ามื้ออื่นแบบให้หรือว่าข่อยแต่งแท้เลยได้บ่ฮะเอามันจังแบบโควิดเด้เออมันจังสมจริงเนี่ยมันต้องแต่งแท้ได้อือคันสิมาจัดแบบเอาคนจ้างมันบ่คือแต่งแท้เลยแล้วนี่ โสภณาก็ลงมือเองเนาะตอนนี้เนาะเพื่อชนะใจแม่เฒ่า
เฮ้
แต่ว่าจังได๋เขาก็บ่มักเขาก็บ่เลือกคือเก่าสิดุจังได๋เขาก็บ่เลือกคือเก่า
บ่ลูกแล้วเลือก
ฮะ
เอากันนี่ก่อนมัด
บ่เลือก เอามายังอะไร
ใหม่ๆนะ
ไข่เน่านะนี่เบิ่งนี่ท่านผู้ชมนี่นะ เอฟ ซี ไข่เน่าเนาะ โอ้คืออีหลีแต่คือไข่เน่าอีหลีนี่ คือไข่เน่าอีหลีนี่ อีหลี
ไข่ดาวที่เป็นดารา
ฮะ
ไข่ดาวที่เป็นดารา
เออ
เอา บ่มีมุก
ไอ้เราออนลี่แฟน
ออนลี่แฟน
โอ้เจ้าจักอีก
ไว้จานหน่อยๆโหลดมาใส่ในคอมไปเขาเบิ่ง
โอ้
มีการทำมีบ่
ข่อยแห้งสมัครรายเดือน อ้าวไข่เน่า
โอ้ ไข่เน่านี่จานหน่อยๆมากแห้งเนาะ
มาไข่เน่า
เพิ่นโหลดไว้ในคอม
โอ้เต็มเลย
แมนสิลบจะได้ไกลบ่เบิดดอก
ไปกันเด้อไปเฮ็ดออนลี่
หืม
อ๋อแม่คอยเบิ่งน้ำเจ้าที่ในโน้ตบุ๊กเจ้าเลย
แฟน
ตัวนี้ก็กะเกียมเนาะโอ้เท่ก็แบบดุจังพ่อแหล้วมันบ่ได้เมื่อปากเซ่เนาะเพราะว่าเพิ่นได้ซอยเวียกโซฟานาตลอดเด้
และ
แม่นหั่นแหละ
ใช่แล้ว
มันเตรียมไว้แล้วโอเคมันบ่ได้เมื่อหรอก
ตอนนี้ก็กะเกียมนะท่านผู้ชมมันเป็นอ่าเพลงเกี่ยวกับงานวิวาห์เฮาก็เลยจำเป็นต้องเอ่อ
อยู่แล้วอยู่แล้ว
เฮ็ดแบบงานวิวาห์
มาเซ็ตเซ็ต เซ็ต
เช็ด
หาเปิด
นี่น่าจะแม่นเจ้าสาวเนาะ
สาก
ท็อป
บ่
โอ้ใหญ่เกิน
แต่ง
ได้อยู่ได้อยู่
บ่นะเขาบ่ได้เอานี่ลงมึงบ้าบ่
นี่นะนี่นะนี่
เอาเสาก่อน
เอา
โอ้ยป้าน่ะเอาเมียสี่ห้าคน
แบบนี้แบบพวก
โบไส้ก็ได้เสานะคันเขาว่าฝั่งฝั่งต้นมะพร้าวเลยฝั่งต้นมะพร้าว
บ่ว่าเอาเสาเอาเสา
เสาเสาประมาณเพียงนี้เพียงขา
มันกง
ไก่ขอโทษเนาะนึกว่าจะ
บอบ่ไก่ดอก
เพราะว่ามัดเชือก
นี่นี่
มันไก่มันโผล่ไปจากเลย
โอ้งาม
เขาต้องตัดนี้
เออ
เกียมพอมื้ออื่นจะถ่ายแต่แต่เช้านะท่านผู้ชม นั่นก็คนเฮ็ดบีก็ยังคนใหม่นะพี่ลึกอะลีเนาะ
เด้อ
ทีมงานนี่แบบซอยกันเบิด มีแต่ Bigyai บ่ซอยไผ
แม่นเลยนะมีแต่บอกมีแต่ถ่าย
ข่อยมักซอยตัวเองเด้ข่อยบ่ซอยไผ
สวย อ่ะสม
โอ้ดุขนาดเนาะ
โทรไปนำการเท้าเลย
การเผา
เรา
เอา
เรามาเสียข่อยเด้นี่โซบ่ได้มาเบิ่งเจ้าเด้นี่
แบบนี้ฟังแน่ได้
เนาะนั่นเห็นบ่ยกสองนิ้วอีก
เออฟังเลยก็ได้ฟังฟังฟังนี่เอาก่อน
เล็กๆตัด
อย่าเท้า
น่าจะแล้วเนาะท่านผู้ชมมื้ออื่นนี่ถ่าเบิ่งพร้อมกันเนาะเดี๋ยวเฮาสิถ่ายให้เบิ่งว่ามันจะเป็นแนวใดเพลงนี้มีอ่าห้อง อ่า เอส ที เอส แล้วก็ จี เอ็กซ์ ทู โซฟานาไอเพดอืมเข้าไปในห้อง ตอนนี้ก็
ใส่บดี
แล้วเนาะท่านผู้ชมประตูวิวา
งานไผ่
ฮะ
งานไผ่
งานเจ้ากับอันนี้เด้ทางหลังหันเด้ หยอกเบิ้งลองปล่อยหมกใส่เบิ้งจักกอกสองกอก
เจ้าก็คือผักกาด
ทำไมหรอ
มีประโยชน์
ข้างนอกให้ใจวะ
นะโมแมน
อีหยังวะ
มุกอย่างวะ
แล้วนะท่านผู้ชมเนาะ
โอ้ยเราอยากนั่งเลยเนาะ
ก็คือไปลองสุดมาแล้ว
ลองชุดแล้ว นางเอกนางเอกพระเอกนี่แมน
สุดไปอันเป็นกรรมกร
โอ้ อันนี้จะหนีตลอดเนาะยางหนีตลอดเวลาผู้ยิงเขาใกล้เออเจ้ายางหนีตลอดเขาวะ
โอ้โควิดนะ
โอ้โห <laughs> ได้ยินข่าวหนึ่งเนาะ
อยู่ร่วมกันโควิดบ่าว
ก็เลยหนี
ชีวิตติดแต่ไหนอยู่ร่วมกันอยู่
แล้วรักเจ้าบ่าวนะ
มีแต่มือนะท่านผู้ชมเดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งอีกงวดหนึ่ง บ๊ายบาย
โอ้จะยังไม่ทันปิดกล่องเนาะ
บ๊ายบายเนี่ยนางน้อย
จะปิดเหรอบ๊ายบายหน่อยอย่าลืมติดตามซองไอ้น้องมากินเนาะ
บ๊ายบาย
<laughs> คนละซอง